คุณผู้ชมคะ สมัยนี้เวลาซีไปไหนมาไหนนะมักจะเห็นคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ เล่นโปรแกรมแชทเรียกได้ว่าตอนนี้เราเข้าสู่ยุค 3G ขนานแท้แล้วค่ะ หลายคนอาจสงสัยคล้ายๆกันนะคะว่า 3G บนคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์และบนคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์แตกต่างกันยังไง วันนี้เดี๋ยวซีจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
คลื่นที่ทั่วโลกนิยมนำมาทำ 3G มีทั้ง 850 และ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ในเมืองไทย TrueMove H พัฒนา 3G Plus บนคลื่น 850 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นที่ยาวและให้รัศมีไกลและลึกกว่า ทำให้เราใช้ 3G ได้ทั่วประเทศ และ TrueMove H ก็ยังนำคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์มาเสริมในที่ที่มีการใช้งานหนาแน่น คราวนี้ก็ใช้ 3G ได้เร็ว แรง เต็มประสิทธิภาพเลยค่ะ รู้อย่างนี้แล้วมั่นใจได้เลยว่า TrueMove H เป็นเครือข่าย 3G ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และตอนนี้ยังเป็นรายแรกที่นำ 4G มาให้เราได้ใช้กันด้วยค่ะ